สวัสดีครับกลับพบกับผมแวนแอดมินจากเพจวิศวกรสอนลงทุนในรายการเล่าให้ฟันส์ อี พี นี้เป็น อี พี ต่อเนื่องจาก จี เจ็ด บริกส์ มหาอำนาจโลกสองขั้วที่กำลังมีปัญหากันอยู่นะครับ ว่าใครกันล่ะ คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังทั้งสองกลุ่มนะครับ วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับ The City of London หรือเป็นเรียกว่าเป็นพื้นที่เล็กๆในประเทศอังกฤษเมือง London แต่ไม่ใช่ Londoner นะครับ การหลักๆของโลกนะครับรวมถึง ซึ่งเป็นมหาอำนาจโลกเมื่อร้อยปีที่แล้วก็อยู่ในพื้นที่นี้กันนะครับก็จะมีกลุ่มบริษัทกฎหมายต่างๆก็จะอยู่ในพื้นที่นี้ด้วยเช่นกันทีนี้ City of London เนี่ยทำไม City of London เนี่ยถ้าเราไปดูจริงๆอ่ะมีขนาดพื้นที่แค่ประมาณหนึ่ง square mile เท่านั้นเองอยู่ตรงกลางเมือง London เลยนะครับแต่สามารถปกครองตนเองได้สามารถมีอำนาจเหนือ Londoner London Mayor หรือนายกเทศมนตรี London ใน City of London เองเนี่ยจะมีการปกครองตนเองมี Corporation ที่เรียกว่า The City of London Corporation เนี่ยเป็นคนดูแลบริหารจัดการภายในเมืองนี้ทั้งหมดพื้นที่หลักๆของ City of London เนี่ยเขาจะประกอบไปด้วยกลุ่มธนาคารกลุ่มการเงินกลุ่มการงานประกันกฎหมายต่างๆนะจะอยู่ในพื้นที่หนึ่ง square mile เนี่ยทั้งหมดแล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีเรียกว่าเอกสิทธิ์มีอภิสิทธิ์เรียกว่าเหนือ London พื้นที่อื่นๆแทบทั้งหมดเลยนะครับและเรียกว่าเป็นจุดศูนย์กลางการเงินหลักของโลกหนึ่งจุดเลยก็ว่าได้ City of London เองก็เป็นพื้นที่ที่มีการระดมทุนนะครับแล้วก็ก่อสร้างอย่างถ้าเพื่อนๆรู้จักก็คือ London Bridge หรือสะพาน London เนี่ยข้ามแม่น้ำเทมเนี่ยตรงเนี้ยก็เป็นหนึ่งในผลงานของ City of London เช่นกันนะครับแล้วก็หลักๆเลยการทำงานของ City of London เนี่ยเรียกว่าเป็นพื้นที่ทางการเงินหลักของอังกฤษแล้วก็ของยุโรปมีการสนับสนุนทางการเงินต่างๆเข้าไปยังกิจกรรมต่างๆในยุโรปต่อเนื่องเสมอมานะครับทำให้ประเทศยุโรปพัฒนาขึ้นมาได้ก็ผ่านเงินทุนจากกลุ่มใน City of London แทบทั้งสิ้นถ้าเราย้อนมาใกล้หน่อยประมาณปี หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยหลังจากที่มีการปฏิวัติอเมริกานะมีการเรียกว่าสงครามกลางเมืองในอเมริกาเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรียกว่าเงินทุนจากยุโรปที่เข้าไปลงทุนในอเมริกาและพัฒนาอเมริกาให้เจริญมาอีกกว่าร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นผลผลิตหนึ่งจากกลุ่ม City of London แทบทั้งสิ้นนะครับแล้วเพื่อนๆจะเห็นว่า City of London เนี่ยเป็นหนึ่งใน Financial Hub หลักๆของโลกที่ทำให้เกิดการพัฒนาโลกขึ้นมาจนถึงปัจจุบัน ทำไมหลากหลายบริษัทหลากหลายมหาอำนาจของโลกเขามาตั้งธุรกิจกิจการในนี้ ก็เพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ เป็นพื้นที่ปกครองตนเอง มีกฎหมายที่แตกต่างจาก London area อื่นๆ ทั่วไป มีอำนาจที่จะบริหารจัดการออกนโยบาย regulation ต่างๆ เรื่องของการเก็บภาษีต่างๆเนี่ยก็สามารถจัดการตนเองได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ได้ขึ้นกับ London ไม่ได้ขึ้นกับอังกฤษ เรียกว่าบริหารจัดการตนเองแทบทั้งสิ้น และเป็น hub เดียวของยุโรปนะครับที่มีความได้เปรียบที่จะสามารถทำ euro dollar market คือสามารถ transaction เงินจากฝั่งยุโรปไปฝั่งอเมริกาแบบที่มีต้นทุนทางเงินที่ต่ำที่สุดนะครับผ่านหมู่เกาะต่างๆ อย่าง British Virgin อย่าง Cayman ตรงเนี้ยก็อยู่ภายใน operation ของ City of London แทบทั้งสิ้น ก็เรียกได้ว่าถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่มีเงินมากๆในโลกใบนี้ แล้วต้องการความเป็น privacy คนไม่สามารถรู้ได้ว่าเงินของเพื่อนๆอยู่ที่ไหนในโลกใบนี้ เพื่อนๆก็สามารถไปทำการเปิดกิจการเปิด trust ตรงนี้ใน City of London ได้ เราอาจจะมองว่าโอเค City of London ทำให้อเมริกาเกิดขึ้นเติบโตทำให้กลุ่มประเทศยุโรปเดิมเกิดขึ้นเติบโต แล้วเขามีส่วนไหมในกลุ่มประเทศเกิดใหม่อย่างกลุ่มบริกส์อย่างจีน อย่างรัสเซีย มันมีข้อมูลค่อนข้างชัดเจนนะครับว่านับตั้งแต่ที่รัสเซียจบการเป็นสหภาพโซเวียตเนี่ยกลุ่มเรียกว่าเศรษฐีรัสเซียเนี่ยเข้ามามีการโฮหรือถือสินทรัพย์ มาฝากเงินมาลงทุนเอาเงินมาผ่าน City of London เนี่ยมากเป็นประวัติศาสตร์ด้วยเช่นกัน หรือถ้าเราอาจจะเคยได้ยินคำว่า London Guard ก็คือเป็นกลุ่มการเงินของรัสเซียเนี่ยที่เขาเอาเงินจากประเทศของเขาเนี่ยมาผ่าน City of London แล้วก็ไปลงทุนในหลากหลายประเทศทั่วโลก ทำไมเขาต้องทำเช่นนี้ ก็เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งรัสเซียเองเนี่ยอาจจะถูกเรียกว่า sanction ไม่สามารถไปทำ direct investment ตรงกับในกลุ่มอย่างอเมริกา ญี่ปุ่นหรืออะไรได้นะครับ เพราะว่าเป็นคู่ขัดแย้งทางเศรษฐกิจทางการทหารกัน ก็จะนำเงินผ่าน City of London แล้วไปผ่านหมู่เกาะต่างๆ ผ่าน Operation ที่เรียกว่า Trust ไปลงทุนทั่วโลก พอ tax ย้อนกลับมาจะไม่เห็นเลยว่าเจ้าของหลักๆ ผู้รับผลประโยชน์หลักเป็นกลุ่มคนรัสเซียแบบนี้ทำให้เงินทุนตรงเนี้ยมันวิ่งมาผ่านที่ City of London มากในกลุ่มรัสเซีย หรือแม้กระทั่งจีนเอง อย่างถ้าเราไปดูโครงการที่เรียกว่ากลุ่มบริกส์เป็นเรียกว่าเป็นโครงการเรือธงเลย ที่จะมาพัฒนาเศรษฐกิจเขตเศรษฐกิจต่างๆในกลุ่มบริกส์ให้เจริญเติบโตขึ้นอย่าง บี อาร์ ไอ Belt Road Initiative เนี่ย ถ้าเพื่อนๆไปดูข้อมูลเราจะเห็นอยู่อย่างหนึ่งครับว่า Financer หลักๆของ บี อาร์ ไอ Project เนี่ยที่จะหาเงินไปลงทุนสร้างโครงสร้างพื้นฐานรถไฟความเร็วสูงการเดินเรือต่างๆไอ้ท่าเรือน้ำลึกต่างๆในกลุ่ม บริกส์ หรือในโครงการ บี อาร์ ไอ เนี่ย Financer หลักเลยก็คือ City of London ที่ให้บริการเรื่องของการจัดสรรระดมทุนต่างๆผ่านพื้นที่ตรงนี้แล้วไปลงทุนในกลุ่มโปรเจกต์ บี อาร์ ไอ การให้เครื่องมือทางการเงินในการดำเนินธนาคารต่างๆในกลุ่ม บริกส์ เองก็มาผ่าน City of London เช่นกันนะครับ อย่างพวก เอ็น ดี บี เอ ไอ ไอ บี เนี่ยก็เรียกว่ามาใช้ Operation ของ City of London ที่จะระดมทุนจากทั้งโลก ที่ต้องการ privacy ไม่อยากให้รู้ว่าใครมาลงทุนเนี่ยก็ผ่าน City of London ได้เช่นกัน ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ก็จะเห็นอย่างหนึ่งเลยครับว่าไม่ว่าจะเป็น จี เจ็ด เองที่เติบโตมาถึงวันนี้ หรือ บริกส์ เองที่เป็นมหาอำนาจเกิดใหม่ ทั้งสองกลุ่มมหาอำนาจที่มีความขัดแย้งกันทั่วไปหมดเนี่ยทั่วโลกวันนี้ก็มีเรียกว่าในทุนหรือกลุ่มทุนหรือพื้นที่ลงทุนเนี่ยกลุ่มเดียวกันก็คือ City of London ดังนั้นผลประโยชน์สุดท้ายเนี่ยไม่ว่าใครจะรบกันจะมีสงครามเนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มทุนเดิมๆที่ครองโลกมากกว่าหลายร้อยปีแล้วก็ได้นะครับ City of London ก็ฝากไว้ประมาณนี้หวังว่าเพื่อนๆน่าจะเห็นภาพมากขึ้นไม่ว่าใครจะขัดแย้งกันคนได้ประโยชน์อาจจะเป็นแค่คนกลุ่มเดิมๆก็ได้วันนี้ขอบคุณมากฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ